OPEN HOUSE เมาท์กันหน่อยวันนี้นะครับอยู่กับผมเมฆจุติครับซึ่งบอกเลยว่ารายการเราเป็นรายการแรกนะครับที่จะมาเปิดบ้านของผู้ที่อยู่เบื้องหลังรายการอาหารระดับแนวหน้าของประเทศไทยที่การันตีด้วยรางวัลนาฏราชแถมยังเป็นรายการที่เคยเข้าชิงรางวัลระดับโลกอีกด้วยครับผมคุณหนุ่ม กิติกร เพ็ญโรจน์ประธานผู้บริหารบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดคุณหนุ่มครับผม
โอเค ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ฮะ
สวัสดีครับผม ตอนไปแข่ง MasterChef ครับผมได้คุณหนุ่มนี่แหละครับผมให้โอกาสครับ
ครับ ครับผม
เรียกว่าพี่หนุ่มได้ไหมครับผม
ฮะฮะเรียกพี่ดีแล้วอย่าเรียกลุงเรียกพี่ดีครับ
ครับผม เรียกพี่ครับผม พี่หนุ่มยังหนุ่มสมชื่อครับผม
ครับผมครับ
วันนี้ต้องรบกวนพี่หนุ่มพาชมมุมต่างๆของบ้านหลากหลายเลยนะครับผม
ได้ฮะ ฮะ ฮะฮะ
เข้าหน้าบ้านพี่หนุ่มมาปุ๊บเห็นรถเยอะมากครับอันนี้คือพี่หนุ่มสะสมใช่ไหมครับ
ฮะ ก็เป็นคนชอบรถเงินในแบงค์ไม่เหลือครับ
ครับผม
ครับมันอยู่กับรถหมดเลยครับ
คือเราเอามาเก็บไว้ในรถ
ไม่ใช่
อ๋อเราเอาซื้อรถครับอ๋อครับครับ
มาซื้อรถ สมัยก่อนนี่ชอบเล่นพวกรถโบราณพอเล่นรถโบราณไปเยอะก็รู้สึกว่า มันเพื่อนเยอะเพราะว่าเพื่อนที่เป็นรถลากพวกรถจะต้องมาลากรถเราอ่ะ
อ๋อคือเราได้เพื่อนใหม่จากการที่ลากรถ
เพื่อน เพื่อนใหม่ ลากรถเต็มไปหมดเลยก็เลยขายรถโบราณ
ครับ ครับผม
แล้วก็เริ่มมาเก็บพวกที่เขาเรียกว่าเป็น future classic นั่นหมายความว่า
ครับ
ในอนาคตมันจะเป็นคลาสสิก
อะไรเป็นจุดเริ่มต้น inspiration ที่ทำให้พี่หนุ่มอยากสะสมรถคันแรกขึ้นมาเลยครับ
จริงๆเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว แล้วก็เห็นรถแล้วก็ชอบตั้งแต่เด็กสมัยเด็กๆ
อ๋อ
แล้วก็อัดอั้นตันใจที่ไม่สามารถซื้อได้ตอนเด็ก
ครับ ครับ
พอโตพอซื้อได้มันก็เลยเหมือนการปลดปล่อย
ครับผม ครับผม
ครับผมแต่จริงๆแล้วรถบางรุ่นเนี่ย
ครับ
มันเป็นการ invest คือมันต่อยอดได้คือมันสามารถที่ราคามันจะสูงขึ้นได้ในอนาคตก็เลยคิดว่าเป็นข้อแก้ตัว
ครับ ครับ
ภรรยาจะได้โอเคครับผม
ผมขอสนับสนุนเป็นความจริงนะครับรถบางรุ่นเนี่ยเราซื้อมา
ฮะ
มันสามารถที่จะราคาขึ้นได้
ใช่ฮะภรรยายืนอยู่ตรงนั้นครับพูดดังๆนะ
ตำนาน สวัสดีครับสวัสดีครับภรรยาพี่หนุ่มครับสวัสดีครับผม
ครับผม โอเค
มีประวัติไหมครับในแต่ละคัน
ก็มีชื่อฮะ
มีชื่อเลยเหรอครับ
รถทุกคันจะมีชื่อหมดเราจะตั้งชื่อ
น้องคันดำคันนี้ครับ
คันนี้เป็นของภรรยาไม่ตั้งฮะ
อ๋อไม่ตักอ๋อครับผมครับ
คันนี้ชื่อน้องศรีราชา
น้องศรีราชาอ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเผ็ดร้อน
ครับผม
เป็นซอสศรีราชาพาณิชย์
ครับ ตามสี
มีความเผ็ดร้อนนี้เป็น GT3 RS ซึ่งก็เป็นรุ่น
ครับผม
limited ก็คือเหมือนกับเป็นรุ่น lightweight
ครับ
ที่เป็น Porsche ที่ เอาไว้ track นะครับมันก็จะเป็น ก็ขับแล้วมันก็จะเสียงดังหน่อย
ครับ
ครับก็เป็นตัวที่ขับสนุก ตัวนี้ก็เป็น Ferrari 458 อันนี้ชื่อผู้ระหง
ผู้ละหง
ฮะเพราะว่าสีเขา
โอ้ผู้ละหง ครับ
เป็นชบาผู้ระหง
อ๋อครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่อง NA ตัวสุดท้ายของ Ferrari ซึ่งมันก็มีประวัติของมันว่า
โอ้ ครับ
พอหลังจาก 458 ปั๊บมันเป็นเทอร์โบแล้วเป็นเครื่องยนต์แท้ๆรุ่นสุดท้ายที่ยังไม่ได้มีพวกเทอร์โบเข้ามาหรือไฟฟ้าเข้ามา
ครับ โอ้โหตัวนี้ราคาขึ้นแน่นอนครับ
ฮะ ตัวนี้ราคาขึ้นแน่นอนครับบอกภรรยา
ตัวนี้ราคาขึ้นนะครับผมตัวนี้ราคาขึ้นครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น McLaren 650S
ครับ
คันนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วเหมือนกันซึ่งราคาก็ต้กมาจนสุดแล้ว
โอ ครับ
ก็คิดว่าราคามันไม่น่าจะลงไปกว่านี้มันน่าจะมีโอกาสขึ้นได้ในอนาคต
ครับ
ก็ถือเป็น McLaren รุ่นที่ 2 ที่มาขายในเมืองไทยอันนี้ชื่อน้องอัญชัน
น้องอัญชันตามสีครับผม
ครับผม ส่วนอันนั้นก็เป็น เจมส์บอนด์
รถในหนังเจมส์บอนด์เหรอครับ
รถในหนังเจมส์บอนด์
โอ้โห
อันนี้ก็เป็น DB9 Aston Martin DB9 ซึ่งก็ตัวนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับน้องตัวนี้ชื่อน้องเต้าหู้
ครับ น้องเต้าหู้
ฮะเพราะสีมันจะออกเต้าหู้เต้าหู้หน่อยๆ
อ๋อตอนแรกผมนึกว่าจะชื่อน้องเจมส์บอนด์
<laughs> ชื่อน้องเต้าหู้
<laughs> น้องเต้าหู้โอเคครับ
ฮะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็น NA 12 วาล์วเป็นรถอังกฤษแล้วก็จะมีเสียงค่อนข้างที่จะเร้าใจหน่อยๆแต่ก็ยังมีความเป็นผู้ดีอังกฤษอยู่
ครับ ก็คือกระหึ่มเหมือนคันเมื่อกี้แต่อันนี้กระหึ่มแบบผู้ดี
เกินแบบผู้ดีครับหวังว่าราคาจะขึ้นข้างในนั้นเป็น
ครับผม
Porsche Cayman รุ่นแรกเลย
ครับรุ่นแรกเลยหู
แต่ตัวนี้ก็ตัวนี้ไม่ได้ราคาสูงอะไรแต่ว่าในอนาคตจะเป็น
ครับ
Future Classic
ครับผม
นะฮะเป็น Cayman รุ่นแรก Cayman S รุ่นแรกคือ 987 อันนี้ก็
ครับ
ซื้อไว้เก็บ ซึ่งตัวนี้ก็ ชื่อน้องมะลิ
น้องมะลิตามสีขาวแบบมะลิ
ตัวนี้ชื่อ
ครับ
น้องมะลิครับครับ
แปลว่าน้องคันนี้จะ
อันนี้ก็
soft หน่อย
จะ soft หน่อยครับอันนี้ลูกสาวจะชอบเอาไปเล่น
soft หน่อย ครับ
ครับครับ ส่วนคันข้างหลังนี่ก็
ครับผม
อันนี้คันใช้งานตัวนี้ชื่อน้องหนำเลียบ
น้องหนำเลียบ
ฮะ
เพราะสีเหรอครับ
เพราะสีมัน
อ๋อ
น้องหนำเลียบ ฮะก็เป็นเบนลี่ก็เอาไว้นั่งไปทำงานหรืออะไร
ครับ
ประมาณแบบนี้ครับ โอเค
ผมชอบการตั้งชื่อให้น้องแต่ละคันมากเลยครับ
ฮะฮะ แล้วก็ยังมีแถวแถวนู้นอีกหน่อยอันนั้นก็ครับ
ครับผม ครับรบกวนเลยครับพี่หนุ่ม
ครับ ได้ครับได้ครับ อันนี้ก็
โอ้โห มุมนี้คันนี้คือดูแบบคลาสสิกมากครับพี่หนุ่ม
ฮะจริงๆแล้วคันนี้มันเป็นเรโทรมิซูโอกะซึ่งเป็นรถที่ไม่ได้เก่าแต่ว่าเขาทำเลียนแบบออกมาเป็นเรโทร
ครับ
นะครับก็จะเหมือนพวกรถโบราณแต่ว่าเครื่องต่างๆมันจะเป็นเครื่องใหม่ก็เป็น10 กว่าปีแล้วเหมือนกันราคามันก็ลงมาแล้วมันก็ส่วนใหญ่เราจะช้อนซื้อตอนราคามัน
ครับ
ไม่น่าลงแล้วฮะอันนี้คือน้องโชยุ
น้องโชยุครับผม
ถัดมาอันนี้เป็น Boxster Porsche Boxster รุ่นแรก
รุ่นแรกโอ้โห
อันนี้ก็ประมาณ20 ปีได้แล้ว ราคาไม่แพงราคาจับต้องได้คือตอนนี้เขาบอกว่าเป็นคลาสสิกแล้ว
ครับ ครับ
ราคามันก็กำลังจะขึ้นคือก่อนหน้านี้ Porsche เขากำลังจะเหมือนกับล้มละลายแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เขาพลิก
ครับ
มันก็มีประวัติของมันเพราะฉะนั้นมันก็มีทางที่มันจะเป็นคลาสสิกแล้วก็ราคามันน่าจะในอนาคต
มีประวัติเลย ครับ ครับชื่อน้องคันนี้ครับ
อันนี้ชื่อน้องสำลี
ทำไมคันนี้มาแหวกครับพี่หนุ่ม
เขาอยากขาว
อ๋อเขาอยากขาว
ครับผม
โอเคครับเขาอยากขาวครับผม
อันนี้อีกคันหนึ่งที่ชอบขับลุยๆวันไหนที่แบบ
ครับ
ฝนตก
ครับผมเหมาะมากครับ
ครับ ฮะวันนี้ก็เป็นจี๊ปรูบิคอนอันนี้ปกติแต่ก็ไปเปลี่ยนยางต่างๆให้มันดูลุย
ครับ ครับผม
ขึ้นก็ สามารถที่จะไปลุยตามในป่าอะไรต่างๆได้สมมติไปออกกองอะไรพวกนี้
ครับ ครับผม
ก็จะเอาไปนะครับ คันนี้ชื่อน้องแววตา
ชื่อน้องขัดกับน้องมากเลยน้องแววตาดูจากอะไรครับอันนี้
น้องแววตา มันดูแล้วมันเงา
อ๋อดู
มันมีเหมือนดูเข้าไปในแววตา
อ๋อเหมือนมอง
ครับครับ
แววตาลูกไหนลองจ้อง
ใช่ใช่ อันนั้นมีอีกคันหนึ่งนะ
คันนั้นอีกครับอุ๊ยโอ้โหอันนั้นผมนึกถึงในหนังเลยครับ
โหดมันฮาประเทศไทยแล้วเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อไปยิงเป้าสุดท้ายของปราสาททาเกชิ
ครับผม อ๋อ ครับ ครับครับ
เราก็เก็บไว้คันหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบนะครับก็สะสมแต่ก็ราคาแต่ละคันก็ไม่ได้แบบไม่ได้แรงมาก
ครับ ครับ
แต่ก็คิดว่าในอนาคตมันน่าจะเป็นคลาสสิกเป็นคลาสสิกครับครับถ้างั้นเดี๋ยวเข้าบ้านนะเข้าไปในบ้านก่อนครับครับ
จะแรงขึ้น ครับ ครับผมรบกวนพี่หนุ่มครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านของพี่หนุ่มกันนะครับผม
โอเคครับครับ อันนี้ทางเข้าบ้าน
ครับผม
ครับผม
ครับ ผู้ต้อนรับของเรานะครับพี่หนุ่ม
ใช่ฮะใช่ฮะผู้ต้อนรับ
อันนี้น้องอะไรครับผม
อันนี้น้องบูบู
น้องบูบูนะครับผม
ครับ น้องบูบูนี่จะไปกับผมตลอดเลยมาบูบูมา บูบูเนี่ยเวลาไปถ่ายรายการเขาจะไปกับผมแล้วเขาจะเดินตรวจฉาก
ครับ ครับ
ก่อนถ่าย
โอ้โหตรวจตอนนี้เขาตรวจเช็คผมว่า
ครับ เนี่ยเขาน่าจะจำได้
สภาพผ่าน จำได้บูบูจำได้ไหมลูกสักพักปุ๊บเงียบบูบู
<laughs> อยู่กันมาอันนี้ก็7 ขวบละ
โอ้7 ขวบแล้วเหรอครับ
7 ขวบแล้วก็เป็นตัวที่นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอด
โอ้ ครับ
ฮะเชิญเข้าข้างในครับครับครับ
ครับผม
อันนี้ห้อง
ไปบูบูเราไปด้วยกันลูก
บูบูมาลูก
ไปบูบูตามพ่อ
อันนี้ก็ห้องน้ำนะฮะ
ครับ
ที่เก็บรองเท้านะ
อันนี้สะสมด้วยหรือเปล่าครับอ๋อไม่ได้อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ได้สะสม ของภรรยา
ครับผม
ครับ
โอ้โห
สมัยก่อนนี่จะชอบเลี้ยงปลา
ครับ
ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟ
โอ
สมัย้นี้ก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงแล้วสมัยก่อนก็จะชอบเลี้ยงมากเลย
ครับ
ตอนนี้ก็คือเขาค่อยๆตายไปทีละตัวทีละตัวแล้วก็เลยปล่อยให้เขาตายให้ครบก่อนอันนี้ก็เปียโนเล็กๆเอาไว้เล่นครับ
ครับ ครับผม โหเล็กๆแต่สวยงามมาก
ฮะก็อุ้ยนะครับ
พี่หนุ่มครับผู้ชมทางบ้านประมาณ80,000
ฮะ
ล้านคนตอนนี้ครับผมเขาส่งคอมเมนต์เข้ามาครับเขาส่งเข้ามาว่าเขาอยากจะฟังเพลงในตำนานของพี่หนุ่มครับ
ฮะ ครับผม ฟังเพลงในตำนาน
ใช่ครับผม
ครับไอ้เพลงผมยังวัยรุ่นอยู่
เอามาครับเพลงที่ยังวัยรุ่นอยู่ครับผม
ครับ อ๋อฮะฮะ
อยากรบกวนขอยนเสียงเพลงนี่
ได้ครับ โอ้โยนเสียงเพลง
สักหนึ่งบทเพลงได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพลงนี้คือพี่หนุ่มเป็นคนแต่งเองเลย
ครับ ก็เป็นเพลงที่แต่งตอนสมัยประมาณ30กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ฮะแล้วก็ ช่วงนั้นก็คือตอนที่เรียนหนังสือก็ ผมเรียนวิศวะแต่ผมไม่เคยเข้าเรียนเลย
ครับ
แล้วผมก็ไปอยู่พวก CU Band ไปอะไรพวกนั้นแล้วก็ชอบเรื่องเพลงแล้วก็ได้มีโอกาสทำเพลงพวกเพลงโฆษณาสมัยนู้นมีบริษัทชื่อ Butterfly พวก พี่อ่องสุรศรีคุณจิตรพันธ์อังสวานนท์อะไรพวกนั้น
ครับ
ก็ได้ไปทำงานในส่วนนั้นแล้วก็เลยทำเพลง
ครับ
เล่นให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะร้องไม่ไหวละ
อ่ะโอเคครับผม
<laughs> ประมาณนี้
สุดยอดครับทุกคนทางบ้านครับตบมือครับตบมือพร้อมกันครับผม ผ่านมา30 ปียังเป็นบทเพลงที่เพราะมากครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับได้
ได้ข่าวว่าตอนนี้ทางเฮลิโคเนียกลับมาเปิดค่ายเพลงอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ passion พี่มีอยู่สองอย่าง
ครับ
ก็คือดนตรีกับอาหาร
ครับ ครับ
คราวนี้ช่วงแรกที่ก่อนจะมาทำรายการอาหารพี่ทำพวกรายการเพลงสมัยก่อนเป็นพวก
ครับ
AF Academy Fantasia อะไรพวกนั้น
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำรายการอาหารคราวนี้ก็คิดว่าอ่ะเราทำรายการอาหารถึงจุดๆหนึ่งแล้วเรากลับไป passion เรื่องเพลงด้วย ก็เลยเป็นการเปิดบริษัทเพลงขึ้นมา
ครับ
นะครับซึ่งศิลปินก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับครับเป็นลูกสาว
ครับ ครับผม ได้ข่าวมาเรียบร้อยครับผม
<laughs> คนแรก ลูกสาวคนโตตอนนี้ไม่อยู่ไปที่แคนาดาอยู่แคนาดาคนที่สองก็มิม
ครับ ครับ ครับผม
มิมก็กำลังจะไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยรีบออกซะก่อน
ครับ
นะครับก็มิมก็มาทำเพลง เรียกว่า Heliconia Music เนี่ยเราคือ based on true story หมายความว่าทุกอย่างเกิดจากเรื่องจริง
ครับ
แล้วผู้ที่เป็นศิลปินจะแต่งเพลงเอง
อืม
อย่างเพลงแรกที่ลูกสาวคนโต แต่งก็เผอิญเขามีแฟนแล้วก็ไม่บอกพ่อ
ครับ
เพราะพ่อบอกว่าอย่ามีแฟนนะลูกจนกว่าจะเข้ามหาลัย
ครับ
แล้วมันไม่บอก
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งไปเที่ยวกันมันร้องไห้อยู่หลังรถอะร้องอยู่แล้วก็มาร้องเรื่องอะไรภรรยาบอกว่าก็คงเครียดเรื่องเรียนจริงเหรอวะตอนเราเครียดเรื่องเรียนเราไม่เคยร้องไห้ขนาดนั้นสุดท้ายต้องเรียกมานั่งคุยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ๋อมีแฟนอกหัก
ครับ ครับผม
เขาเลยแต่งเพลงขึ้นมา
'Cause baby, everything went up in flames. I'm playing in a one-way losing game. To have to see how easy you've replaced me. I hate you for getting on fine with your life. Watch you drive by my window every night. And now she's sat in your passenger side, and seeing you brings out my fight or flight.
เพลงที่สองของมิมก็
ครับ
เขาเป็นประเภทหมั่นไส้ผู้ชาย
ครับผม
ไอ้พวกผู้ชายที่หล่อๆทั้งหลายชอบทำตัวเท่มีผู้สาวคนนี้มาจีบเป็นน่ารำคาญ
ครับ
เขาก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาน่ารำคาญนะเข้าใจว่าไอ้พวกหล่อๆเงี้ยพวกหล่อๆเงี้ย
ครับ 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 ครับทำไมพี่หนุ่มมองแล้วแบบพูดมาทางนี้อ๋อเขาว่าหนูอะลูกเขาว่าหนูน่ารำคาญไม่เป็นไรไม่ร้องไห้นะเพราะฉะนั้นขอสัมภาษณ์
ฮะ
น้องเลยได้ไหมครับว่า
โอเค
เพลงนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับ
ครับ
มิม
มิมน้องมิมลูก
<laughs>
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับผมเกือบผิดแล้วสุดยอดเลย
เอางี้แล้วกัน
เรามีการมูฟเฟนครับผม
ครับผม
อยากทราบครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงผมขอสำเนียงเลยครับ
ค่ะ The Man of the Hour
The Man of the Hours เนื้อหาของเพลงเนี่ยเกี่ยวกับอะไรครับอยากฟังจากปาก
เกี่ยวกับผู้ชายที่คิดว่าตัวเองหล่อกว่าทุกคนนะคะแล้วก็ทำตัวแย่กับผู้หญิง
อ่าฮะ
แล้วก็คนที่ชอบมีผู้หญิงหลายคนแต่ไม่มีใครว่า เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่ผู้ชายมักจะได้เปรียบผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ
You're the man of the hour, or so it seems. It's funny how you're living loud, surrounded by girls that I've never seen. You're in the crowd and you stand out. You
เพลงนี้ก็เหมือนบอกว่า
ไม่เกี่ยวกับพ่อเนาะ
ไม่
ไม่ต้องมองหน้าพี่แล้วลูกมองกล้อง
เพลงนี้ก็บอกว่าเวลาของคนกำลังจะหมดแล้วสังคมมันกำลังเปลี่ยน ประมาณนั้น
แล้วเพลงนี้หนูเป็นคนแต่งเองทุกอย่างเลยป่ะเนื้อทำนอง
แต่งเนื้อกับทำนองเองแต่ว่าหนูก็นั่งอยู่ตรงนี้กับคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นคนแต่งคอร์ดเปียโนอะไรให้ค่ะก็ช่วยเรื่องเมโลดี้ด้วย ค่ะ
อย่างนี้คุณพ่อต้องเป็น inspiration ให้เรา
เฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยว
ไม่หมายถึงว่าดนตรีครับหมายถึงว่าการร้องเพลง
นี่เราอย่าพูดเรื่องรถอยู่ยังพูดดี
<laughs> เกือบ
เรื่องนี้อยู่
โดนเด้งแล้ว
อย่าเปิดดิ
ครับผม
ครับผม
หมายถึงการร้องเพลงเนี่ยคุณพ่อเป็น inspiration ให้เราไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆคุณพ่อก็ให้เรียนร้องเพลงเรียนเล่นเปียโนค่ะหนูกับพี่สาว
ครับ ผู้ชมทางบ้าน request มาครับตอนนี้ผู้ชมประมาณ 84,500 ล้านคนเขา
ฮะ
request มาว่าอยากฟังท่อนฮุกของเพลงนี้หน่อย
เต้นเลยดีกว่า
อ่ะเต้นเต้นร้องเล่นเปียโนไปพร้อมกัน
สอนเต้นเลยอ่ะ
Here now.
Yeah, here and now.
I know you were never coming back. Who cares? You were never all that. Showed me I was everything you had. You're the man of the hour, but your time's almost up.
โอ้โหสุดยอดสุดยอด bravo perfect everything's perfect
Thank you, thank you, thank you,
สุดยอดสุดยอด
thank you.
เห็นไหมหนูไม่เห็นต้องอายเลยหนูเต้นดีจะตายเต้นสวย
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอรบกวนพี่หนุ่มนะครับขอไปสอบถามเรื่องบริษัทนะครับที่ห้องนั่งเล่นต่อครับผม
ครับ โอเคครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณนะคร บ
บครับ
พี่หนุ่มครับอยากทราบประวัติความเป็นมาว่าเฮริโคเนียกรุ๊ปเนี่ย
ครับ ฮะ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เกิดจากที่จริงๆแล้วพี่เป็นคนชอบดูรายการต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะศึกษาว่ารายการต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจ แล้วทำให้เราเริ่มชอบรายการที่เกี่ยวกับการแข่งขันพวกเรียลิตี้โชว์ต่างๆก็เลยเริ่มเฮลิโคเนียที่ช่อง 7ด้วยรายการเชฟกระทะเหล็ก
ครับ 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 อืม
ซึ่งนั้นก็ประมาณ 15 ปีได้ละ
อืม
รายการเชฟกระทะเหล็กนี่อยู่มา 15 ปี ซึ่ง คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงๆเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
ฟูจิทีวีเขาก็มาหาเราแล้วก็บอกว่าcongratulations ยินดีด้วยที่อยู่เป็นบริษัทที่ผลิตรายการเชฟกระทะเหล็กมากที่สุดในโลก
อืม
คือหมายความว่าจำนวน EP เยอะที่สุดในโลก
ครับ
แม้กระทั่งญี่ปุ่นเองยังผลิตน้อยกว่าที่
ครับ
เราผลิต ช่วงที่มาที่ช่อง 7 ด้วยรายการเชฟกระทะเหล็กตอนนั้นเนี่ยเราเห็นว่ารายการประเภทอาหารเนี่ย มันช่วงนั้นยังไม่มี 15 ปีที่ผ่านมา
ครับ
มันมีแต่รายการพวกชิม หรือว่า สอนทำอาหารเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่สปอนเซอร์ที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยเยอะมาก ก็มันก็มองว่ามันเป็นช่องว่างทางการตลาดในจุดตรงนั้น ก็เลยเริ่ม format อาหารที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นก็คือเชฟกระทะเหล็ก
ครับ
เชฟกระทะเหล็กเสร็จปั๊บเราก็ขยายต่อเพื่อที่จะให้เราทำเกี่ยวกับอาหารให้ครบทั้งหมด เพราะว่าถ้ามันเป็นตลาดที่คนอื่นยังไม่ได้จับเมื่อเราเข้าไปทำแล้ว เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงที่เราจะนานที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุด ก็เลยมาต่อที่ MasterChef
ครับ
นะครับ MasterChef ก็เป็น Reality เต็มรูปแบบนะครับพอเป็น MasterChef ปั๊บก็มาเป็น MasterChef Junior MasterChef Celebrity ใช่ไหมครับ
ครับผมรายการนี้ดีครับผมครับ
<laughs> แล้วก็ MasterChef All Star หลังจากนั้นปั๊บเราก็ไปเอา Top Chef มาซึ่งเป็นการแข่งขันของ Professional Chef
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายที่ผ่านมาก็คือเป็น Hell's Kitchen
ครับผม
นะครับก็เป็นรายการที่ Reality เต็มรูปแบบเช่นกัน
ครับ
แล้วก็ดราม่าค่อนข้างมากพอสมควร
ครับดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับอันนี้ครับ
ใช่ครับ รายการที่เราเพิ่งเปิดเพิ่มขึ้นมาก็คือชื่อรายการ The Spoon
อืม
The Spoon เนี่ยเป็นเหมือนกับรายการที่ให้ จัดอันดับสตรีทฟู้ดไทย
ครับ
จะสังเกตว่าไอ้รายการที่ผ่านมาในส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกอาหารที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ หรือเป็นอาหารที่กึ่งหรูอยู่
ครับ
แต่ The Spoon เนี่ยจะลงมา mass สุดเลย เราเอาสตรีทฟู้ดทั่วประเทศไทยเนี่ยมาแข่งขันกันเพื่อที่จะ ให้เกิดสุดยอด ผัดกระเพราสุดยอด ผัดไทย สุดยอดคั่วไก่ สุดยอด อาหารสตรีทฟู้ดแต่ละเมนูของประเทศไทยแล้วก็หวังว่ารายการนี้จะทำให้สตรีทฟู้ดของไทยเนี่ยต่างชาติได้เห็นเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะช่วยกันให้ธุรกิจด้านอาหารของ คนไทยเนี่ย มีความ active หรือว่ามีความ ประสบความสำเร็จมากมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่กำลังขึ้นชื่อว่า Restaurant War The Restaurant War นี่ก็จะเป็นรายการที่เช่นเดียวกันเลย เราจะเอาพวกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซบมาแข่งกัน
ครับ
เงินรางวัล1 ล้านบาท แต่เขาเอามาเนี่ยเขาไม่รู้นะเขาจะมาแข่งอะไรกัน
ครับ
เดี๋ยวจะ on air แล้วจะเห็นว่าจริงๆแล้วเอาพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซบมาแข่งกันทำ fine dining ซึ่งมันก็จะเกิด
ครับ
ปฏิกิริยากันพอสมควร
ครับ
ก็จะมีความสนุกสนานเกี่ยวกับการทำอาหาร เพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็เราวิ่งเส้นอาหารเกือบทั้งหมด
ครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เราทำที่อื่น แต่พอเรามาอยู่ช่อง7ปั๊บมันพลิกให้ธุรกิจเราโอเค
ครับ
แล้วก็เราก็เลยอยู่กับช่อง7มา10กว่าปี แล้วก็ไม่ได้คิดจะไปที่อื่น
ครับ
นะฮะก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็พยายามที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดมาร่วมกันกับช่อง7 ช่อง7ก็เหมือนกับเป็นหุ้นส่วนเป็น
ครับ
partner กับเราแล้วก็ให้โอกาสเรานะครับ
ครับ
รายการใหม่ๆที่จะเอามาแน่นอนก็ต้องเป็นรายการที่ใหญ่นะตอนนี้ที่เราเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์มาก็คือ Ninja Warrior Ninja Warrior นี่มันเกี่ยวกับพละกำลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับสุขภาพ
ครับ อื
เพราะถ้ามาดูแล้วเนี่ยสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพณปัจจุบันนี้เยอะมากๆเพราะว่ามันเป็นสังคมคนที่สนใจเรื่องสุขภาพเพราะ Ninja Warrior ก็จะเป็นรายการรายการหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าคุณจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
ครับ ใช่ครับ
ทำยังไงให้ทุกๆคนสามารถที่จะ มีสุขภาพแข็งแรงออกมาออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมาทำที่ช่อง 7 นะครับแล้วก็อยากให้คนดูช่อง
ครับ
7 แฟนๆช่อง 7เนี่ยได้เห็นอะไรใหม่ๆในโลกนี้ที่เป็น format ใหญ่ทั้งหลายเราก็จะมาไว้ที่นี่ครับฮะ
ครับ สุดท้ายนี้ครับพี่หนุ่มครับอยากรบกวนพี่หนุ่มช่วยฝากรายการต่างๆให้แฟนๆและท่านผู้ชมทุกท่านหน่อยครับผม
ฮะ ขอบคุณทางช่อง 7 แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ดูช่อง 7 แล้วก็รายการของเฮลิโคเนียครับก็อยากจะฝากรายการทั้งหมดของเฮลิโคเนียที่เราทำค่อนข้างเต็มที่ production หรือการลงทุนต่างๆเราก็พยายามลงทุนให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เกิดผลงานที่ มีคุณภาพมากที่สุดทัดเทียมต่างประเทศมีอันหนึ่งที่เรามีความภูมิใจก็คือว่ารายการที่เราทำแต่ละอันเนี่ยที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะสอดแทรกไว้ตลอดก็คือว่าทำยังไงให้เชฟก็ดีหรือวงการอาหารของประเทศไทยก็ดีมีความ ตื่นตัวแล้วก็รักในอาชีพเชฟ อาชีพเชฟเป็นอาชีพที่มีเกียรติเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆแล้วเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกถ้าเราสามารถพัฒนาคนขึ้นมาเป็นเชฟและมีความรู้เรื่องอาหารแล้วเราสามารถที่จะเอาวัตถุดิบธรรมดาพลิกให้มันกลายเป็น product
ครับ
เราจะทำให้เงินเข้าประเทศได้มากขึ้นแล้วก็ทำช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยเราได้มากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ถือว่าเราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการ support ในจุดตรงนี้แล้วก็อยากให้ผู้ชมทุกคนมาร่วมกัน
ครับ
support ในจุดนี้ครับ
สุดยอดเลยครับพี่หนุ่ม
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่หนุ่มมากๆนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับรายการ OPEN HOUSE เมาท์กันหน่อยนะครับครั้งหน้าเราจะพาไปเปิดบ้านเปิดรถหรือเปิดเรื่องราวของคนดังคนไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเมฆจุติขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Ch7HD นะครับส่วนทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ